อี พี ที่สิบสี่ โลกเสมือนและการแพร่กระจายความรู้ คุณเคยสังเกตไหมคะว่า โลกออนไลน์เต็มไปด้วยทั้งความวุ่นวาย และความมหัศจรรย์ในเวลาเดียวกัน แต่ท่ามกลางกระแสนั้นโลกเสมือนกลับกลายเป็นสะพานสำคัญ ที่ทำให้ความรู้ทางจิตวิญญาณแพร่กระจาย ไปได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เมื่อก่อนการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณ จำกัดอยู่ในวัดสำนักหรือกลุ่มเล็กๆแต่วันนี้เพียงแค่คุณเปิดมือถือ คุณก็สามารถเข้าถึงบทเรียน จากครูทางจิตวิญญาณทั่วโลกได้ บทความสั้นๆที่จุดประกายความคิด คลิปวิดีโอที่เล่าประสบการณ์การตื่นรู้ คอร์สเรียนออนไลน์ที่เปิดกว้างให้ทุกคนเข้าถึง นี่คือพลังของโลกเสมือนที่ทำให้ความรู้กระจายแบบไร้พรมแดน ด้านบวกของโลกเหมือน ความรู้กระจายได้อย่างรวดเร็วคนที่อยู่ไกลแค่ไหนก็เข้าถึงได้ เปิดพื้นที่ให้ผู้คนแบ่งปันประสบการณ์ตรงของตัวเอง เกิดชุมชนจิตวิญญาณออนไลน์ที่เชื่อมโยงผู้คนทั่วโลก ด้านท้าทาย แน่นอนว่าโลกเสมือนก็เต็มไปด้วย เสียงรบกวนเช่นกัน ข่าวลวงความขัดแย้งและการถกเถียงที่ไม่จบ เนื้อหาที่ผิวเผินหรือไม่จริง ดังนั้นผู้ตื่นรู้ต้องใช้ปัญญาคัดกรอง ไม่ใช่รับทุกอย่างโดยไม่แยกแยะ เช่น หลายคนเล่าว่าการดูคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดหรือการเจริญสติ เป็นจุดเริ่มต้นให้พวกเขาสนใจ การพัฒนาจิตวิญญาณจริงจัง จากนั้นพวกเขาค่อยๆเข้าสู่การเรียนรู้ลึกขึ้น เช่นอ่านหนังสือฝึกปฏิบัติและเข้าชุมชนออนไลน์ นี่คือแรงกระเพื่อมที่โลกเสมือนสร้างขึ้น โลกเสมือนไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสื่อสาร แต่มันคือสนามพลังใหม่ที่เปิดโอกาสให้ความรู้ ทางจิตวิญญาณแพร่กระจายอย่างกว้างขวาง เมื่อผู้คนนับล้านได้ยินได้เรียนรู้และได้แบ่งปันพร้อมกัน การปฏิวัติทางจิตวิญญาณจึงเกิดขึ้นในระดับที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดังนั้นโลกเสมือนไม่ใช่สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง แต่คือพื้นที่ที่เราต้องใช้ด้วยสติและปัญญา เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสนามพลังแห่งการตื่นรู้ และอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพราะในตอนต่อไปของซีรีส์ การปฏิวัติทางจิตวิญญาณ เราจะพูดถึงวิสัยทัศน์อนาคตแห่งความร่วมมือ และคุณจะเห็นว่าอนาคตมนุษยชาติจะถูกขับเคลื่อนด้วย การร่วมมือไม่ใช่การแข่งขัน สุดท้าย คุณไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลกภายนอก คุณแค่เริ่มเปลี่ยนภายในตัวเอง ให้เป็นคนใหม่แล้วโลกทั้งใบ จะปรับตัวให้เหมาะกับคุณเอง คุณไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข่งขันกับใคร แค่ต้องค่อยๆเปลี่ยนภายใน ให้เป็นในแบบที่ดีที่สุดสำหรับคุณเอง เริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตคุณ แล้วเรามาเริ่มการเปลี่ยนแปลง ไปพร้อมกันในวันนี้เลย และหากข้อมูลในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขาเช่นกัน และขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และหากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ